Shut down the party. สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หัวหินนะครับ
ใครอยากฟังมึงพูดอ่ะ
มีคนเขาอยากฟังผมพูดครับ
ใครอยากฟังมึงพูดอ่ะ
อ๋อลืมแนะนำครับ YouTube นี่ว่านครับว่านนี่ YouTube ครับ อันนี้เราก็กำลังจะไปที่ Sea Space ในระหว่างที่รถติดอยู่ที่ประเทศหัวหินนะครับ
หุยเจ็บอ่ะ
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
บีบสิว เลือดออกเลย
ตอนนี้เราก็มาข้าวกันนะครับ ที่ร้าน Yellow Mellow ครับ
สปาเกตตี้ garlic chili bacon with poached eggs.
แหนมครับ
อันที่สองแรกดีกว่า เออเพราะมึงได้ร้องเพลงด้วย
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ไหน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวิงนะครับ เป็นชิงช้า
I'm gonna swing on the chandelier.
โอ้เดเชียงเด นี่เราก็อยู่ที่ร้าน Tree House นะครับหัวหิน สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
เอาอาหารเช้านะคะ
อาหารเช้าครับ
ใส่ไข่ดาว ไข่คน ไข่ม้วน แฮมเบคอน ไส้กรอกขนมปัง homemade แพนเค้กเนยแยมส้ม สปาเกตตี้ครีมทะเล สปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้ง สปาเกตตี้ชูชีกุ้ง สปาเกตตี้มะเขือเทศสด สปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ปลาเค็ม
ไปบอกพ่อควยไป
บิจ๋า say hi to camera please. บิดา What are you doing? บิดาทำอะไรอะ
อย่ามายุ่งกับกู มีสตาร์คอสไฟแดง สตาร์คอสบอกให้ไปแล้ว สตาร์คอสสองคน ตอนนี้ว่านก็ได้ขึ้นไปแจมนะครับ แจมทาขนมปังนะครับ
Little baby, now you cry, don't you cry.
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยที่เราก็ง่วงอยู่นะครับ เพราะตอนนี้คือเวลา 2:44 น.นะครับ
ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสมุทรสงคราม โอลองหาเพลงที่ทำให้เราไม่ง่วงสิคะ
เราจะมาแปลเพลงกันนะครับ เพื่อไม่ให้เราง่วงนะครับ Love on Top นะครับ วันนี้นอกจากคนที่ดูคลิปของเราเนี่ยจะได้ความสนุกสนานแล้วนะครับ ยังได้ความรู้ด้วยเมื่อกี้ Bring the beat in Bring the beat in เอาดนตรีมา Honey Honey น้ำผึ้ง เหนื่อยอะจริงเหนื่อยกว่าเดิมใกล้จะถึงบ้านแล้ว ตึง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 มีคนมันนะครับมันกัน ตึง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 เป็น EDM แนวใหม่ครับเป็น EDM แนว back to basic เป็น normal
เหนื่อยแล้วอะ แล้วหยุด
ถึงแล้ว
ตอนถึงบ้านพอดี
มีใจรถ มึงไม่ต้องเข้าจ้า หน่อยว่ามึง หน่อยว่า หูตกเลย ถึงแล้วทุกคนเหนื่อย ไอ วันนี้แค่นี้ครับบาย